สถาบันอยุธยาศึกษา เป็นหน่วยงานในสังกัดของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา ที่ดำเนินงานด้านการศึกษา ค้นคว้า วิจัย และสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ศิลปะและวัฒนธรรม วิถีชีวิตและภูมิปัญญาท้องถิ่น ส่งเสริม เผยแพร่ และทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมไทย เป็นแหล่งเรียนรู้ภูมิวัฒนธรรมอยุธยา ภายใต้สถาปัตยกรรมเรือนไทยหมู่ภาคกลาง ที่จำลองบรรยากาศให้เป็นเรือนครูช่างสมัยโบราณ ประกอบด้วย หอกลาง เรือนนอน เรือนครู เรือนช่าง และศูนย์เรียนรู้และสร้างสรรค์ผ้าลายอย่าง เอกลักษณ์อยุธยา สามารถรองรับผู้มาเยือนที่สนใจใคร่อยากเรียนรู้ และสัมผัสบรรยากาศแห่งอดีตกาล ทั้งที่เดินทางมาแบบกลุ่มย่อย และเดินทางมาเยี่ยมชมแบบหมู่คณะ เรือนนอน จำลองบรรยากาศเรือนไทยของคหบดีสมัยกรุงศรีอยุธยา ประกอบด้วยเตียง และเครื่องนอน อุปกรณ์เกี่ยวกับวัฒนธรรมการกินหมาก และเครื่องประทินโฉม ที่นักท่องเที่ยวสามารถสมมุติตนเองว่าเป็นชาวกรุงศรีอยุธยา ทดลองเรียนรู้เสมือนจริง โดยการถ่ายภาพกับวัตถุต่างๆ ที่จัดแสดงไว้ในห้องได้ เรือนครู จัดแสดงหัวโขน ซึ่งเป็นงานประณีตศิลป์อันทรงคุณค่าของไทย ใช้สำหรับการแสดงเรื่องรามเกียรติ์ ซึ่งถือเป็นสุดยอดมหรสพไทย โดยหัวโขนของสถาบันอยุธยาศึกษา เป็นหัวโขนสกุลช่างอยุธยา ที่รังสรรค์ขึ้นโดยหม่อมราชวงศ์จรูญสวัสดิ์สุขสวัสดิ์และทายาทแห่งย่านหัวแหลม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เรือนช่าง จำลองบรรยากาศห้องครูช่างศิลป์ไทย ประกอบไปด้วยการปักสะดึงกลึงไหม ขั้นตอนการทำหัวโขน และการเขียนภาพจิตรกรรมไทย นักท่องเที่ยวจะได้ทดลองสัมผัสวัสดุอุปกรณ์ในงานช่างอย่างใกล้ชิด สถาบันอยุธยาศึกษา ได้ดำเนินงานพัฒนาผลิตภัณฑ์จากผ้าลายอย่าง ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากผ้าห่อคัมภีร์ในตู้พระธรรม ที่เก็บรักษาไว้ภายในพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นของวัดย่านอ่างทอง จุฬาโลก อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นทุนทางวัฒนธรรมที่สำคัญในการสร้างเอกลักษณ์ของชุมชน เพื่อพัฒนาต่อยอดสู่ความยั่งยืนต่อไป